หัวขาวสุดเท่ในตำนานกันมาแล้วนะครับ วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันมาพร้อมกับชุดใหม่ด้วย สวยเหมือนกันเป็นชุดผู้ชาย สวัสดีทุกคนนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มหัวขาวกันนะครับ เป็นหัวขาวที่น้องๆชอบกันซะเหลือเกินนะครับ แต่ว่างบเรามีอยู่ ห้าร้อย เพชรนะครับ ผมวันนี้เราใส่งบมา ห้าร้อย เพชรนะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับ เป็น ไอ ดี ของน้องในแคนเนาะใครที่สุ่มกิจกรรมนี้เสียกันไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ จะได้เอาไปเป็นแนวทางในการสุ่มต่อนะครับผม แต่ว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันให้ด้วยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่า กิจกรรมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบวงล้อมหัศจรรย์เขาว่าอย่างนั้น โอ้ย สุ่ม สี่สิบ ครั้งได้ skin รถนะครับผม เป็น Smooth Light เขาว่างั้นนะโอ้ เราสามารถเพิ่ม rate ได้ด้วย เพิ่ม rate ก็คือสุ่ม ห้าสิบ เพชรหนึ่งครั้งนะครับ สุ่ม ห้าสิบ เพชรหนึ่งครั้งของทั้งหมดมีอะไรบ้างก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีชุดใหม่นะครับ แพ็คด็อกเตอร์เรด แล้วก็หัวขาวมีเพชร เก้าเก้าเก้า ด้วย แล้วก็มีหัวอะไรไม่รู้ผ้าพันคอ ฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าผ้าพันคอเหรอ สภาพมาพันที่หัวไหมงง มา ห้าร้อย เพชรจะได้กี่รอบเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผม แต่ว่าตามเหมือนเดิมสูตรเตี๋ยวของเรา เอาอันนี้ไปทิ้งก่อน มีโกโรโยกี่ใบไม่มีสักใบมึงเอาไปทำอะไรหมดวะเนี่ย โอ้ยตายละ ช่างมัน เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่า สุ่มไปเลย ไม่มีสูตรเตี๋ยวอะไรทั้งนั้นนะไอ้ดีเนี่ยเออเฮ้ยได้ตัวสองครั้ง สามครั้ง เอ้ย โอ้โห ได้กล่องปืน โอเค โอ้โอ้เกลือ เกลือ เฮียเรียบร้อยอย่างเกลือครับน้อง ร้อยแปดสิบครั้งนะที่สองไปดิ เฮ้ย ทำไมเพชรเราเพิ่ม เพชรเราเพิ่มนะ เพชรเราเพิ่มนะ แสดงว่าเราได้ เก้าสิบเก้า เพชรมาครับผม จริง ได้ เก้าสิบเก้า เพชรมาแน่นอน บอกเลยว่าเพชรเพิ่ม เมื่อกี้มี สามร้อยยี่สิบ เพชร เอ้ย มีเออนั่นแหละ บัฟ บัฟ นี่ไงล่ะ ไง อะ โอ้โห ได้เก้าสิบเก้าเพชรสองรอบเฮียอะไรเนี่ย สภาพ สุ่มต่อ โอ้ คราวนี้ไม่ได้เพชรครับ น่าจะไม่ได้อะไรเลยสภาพ ได้ร้อยหกสิบเนี่ย เออ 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 เกลือจริง บอกเลยกิจกรรมนี้เกลือจริงน้องๆ เกลือจริง เออเรา หนึ่งร้อยแปดสิบไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ พิเศษ หนึ่งครั้ง นี่ขนาดพิเศษอะสองครั้ง โอ้ได้ชุดใหม่ โอ้กำ แล้วก็หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ครั้งสุดท้ายนะครับผมครั้งนี้ก็ ไม่ได้ก็คือจบเลย ตามนั้นนะครับแต่เราได้ชุดใหม่มา อะไรวะนะครับใครสุ่มไปเท่าไหร่ก็กดรับของตรงนี้ได้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูชุดใหม่กันนะครับว่ามันจะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดใหม่ใครที่ได้หัวขาวกันตอนกี่เพจก็คอมเมนต์กันบอกไว้ด้วยนะครับไอดีนี้ไม่ค่อยจะมี ของแต่งเท่ๆสักเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็เท่แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ สวัสดีครับ